ถ้าแบรนด์เราหายไปพรุ่งนี้ ลูกค้าจะคิดถึงเราไหม ลูกค้าจะคิดถึงอะไร เชื่อว่าไม่มีใครอยากให้แบรนด์ตัวเองหายไปหรอกค่ะ ทุกแบรนด์อยากให้ลูกค้ารัก แต่ทำอย่างไรให้ลูกค้ารู้สึกผูกพันและเลือกเราเสมอ คำตอบวิธีการสร้าง Brand Connection ค่ะ การเชื่อมใจลูกค้าด้วยประสบการณ์ที่ใช่ ซึ่งไม่ได้จบแค่การขายเท่านั้นนะคะ แต่คือทุกสัมผัสที่เขามีกับเรา Brand Connection คืออะไรคะ Brand Connection คือระดับความผูกพันที่ลูกค้ามีต่อแบรนด์ เกิดจากการที่ลูกค้ารู้สึกว่าแบรนด์เข้าใจเขา เห็นคุณค่าในตัวเขา และตอบประสบการณ์ที่สอดคล้องกับความคาดหวัง เมื่อมี Connection แล้วอะค่ะ มี Connection ที่แข็งแรง แบรนด์จะไม่ใช่แค่ตัวเลือก แต่จะกลายเป็นตัวตนในชีวิตของลูกค้า มีงานวิจัยหลายตัวเลยค่ะ ที่พบว่าเมื่อลูกค้า fully connected หรือเชื่อมโยงเชิงอารมณ์อย่างเต็มที่ ลูกค้าจะซื้อถี่กว่า basket size จะใหญ่กว่า และที่สำคัญที่สุดจะบอกต่อมากกว่า แบรนด์ที่จะ connect นะคะกับผู้คนได้ดีคือแบรนด์ที่มี care C A R E เนี่ยแหละค่ะ เป็นหัวใจในการทำงาน C consistent ความสม่ำเสมอ A authenticity พูดจริง ทำจริง เห็นผลจริง R relevance and recognition รู้หน้ารู้ใจลูกค้าแบบ segment of one เลยค่ะ และ E empowering experience ประสบการณ์ที่ช่วยเพิ่มคุณค่าให้ลูกค้า มาดูทีละตัวนะคะ ของ Care ประกอบอะไรด้วยอะไรบ้าง ตัว C แรก consistency ความสม่ำเสมอเป็นสิ่งสำคัญมาก ๆ และต้องสม่ำเสมอในสิ่งที่สำคัญต่อแบรนด์ ความสม่ำเสมอไม่ได้เป็นเรื่องของความจำเจนะคะ แต่คือความเหมือนเดิมในสิ่งที่สำคัญ คือการส่งมอบสิ่งที่ตรงปก ตามคำสัญญาและภาพลักษณ์ของแบรนด์ keyword คือเหมือนเดิมในสิ่งที่สัญญาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโทนเสียง สัญลักษณ์คำสัญญา มาตรฐานการบริการ ต้องคงเส้นคงวาทุกช่อง นึกภาพนะคะ เวลาลูกค้าเห็นเราในโฆษณา ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok หรือช่องทางไหน เมื่อถึงหน้าร้าน ถ้าโทนสถานที่สินค้าบริการไม่ตรงปก หรือไม่เหมือนเดิม ความน่าเชื่อถือจะหายไปทันที หรือลองนึกภาพร้านกาแฟที่มีหลาย ๆ สาขานะคะ ไปสาขาหนึ่งได้รสชาติอย่างหนึ่ง ไปอีกสาขาหนึ่งได้อีกรสชาติหนึ่ง บรรยากาศแต่ละร้านไม่เหมือนกัน เราจะรู้สึกอย่างไรคะ หรือเวลาที่เราไปต่างประเทศ แล้วเราไม่แน่ใจว่าจะกินอะไรดี ทำไมเราถึงเลือกเข้าร้านแมคโดนัลล์ เพราะเราให้ความสำคัญกับเรื่อง consistency นั่นเองว่าสิ่งที่เราคาดหวังได้จากแบรนด์ ส่วนที่ สอง คือตัว A ค่ะ authenticity พูดจริง ทำจริง เห็นจริง ผู้บริโภคยุคนี้ไม่ได้มองหาแบรนด์ที่พูดเพราะหรือโฆษณาแค่สนุกไปวันๆนะคะ แต่หาแบรนด์ที่พูดจริง ทำจริง และเห็นผลจริง แปลว่าแบรนด์ต้องมี commitment ที่วัดได้ด้วยอะค่ะ ไม่ใช่แค่พูดสวยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณภาพ ความโปร่งใส ตัวชี้วัดความมั่นใจของลูกค้า รวมไปจนถึงการดูแลสิ่งแวดล้อมสังคม ควบคู่ไปกับการวัดทางตัวเงินด้วย มีงานวิจัยบอกว่าผู้คนนะคะเบื่อแล้วก็เหนื่อยกับแบรนด์ที่แค่พูดว่าจะช่วยสังคม แต่ไม่ได้ลงมือจริงๆสักที ดังนั้นทุกเรื่องราวของแบรนด์ต้องตามด้วย action และอัปเดตความคืบหน้าให้ได้ หลักคือคิดพูดทำเป็นเรื่องเดียวกัน มาถึงตัว R แล้วนะคะ relevance กับ recognition คือการรู้หน้ารู้ใจลูกค้าแบบ segment of one เห็นเป็นรายบุคคลเลยล่ะค่ะ เดิมที่เราทำ one size fits all เนี่ยค่ะ ต้องเป็น next best message หรือ next best offer ตามแรงจูงใจและบริบทของลูกค้า micro segment นั้นๆ เช่น ถ้าเรามีคาเฟ่ย่านออฟฟิศ เรามีฐานข้อมูลของสมาชิกอะค่ะที่สามารถเห็นลูกค้าแบ่งเป็น สาม กลุ่มใหญ่ๆ สาม สายนะคะ สายที่ หนึ่ง สายสุขภาพ สายที่ สอง สายให้รางวัลกับตัวเอง และสายที่ สาม คือสายไม่ได้หรือสายรีบตลอดนั่นแหละค่ะ เราควรจะ offer สิ่งที่แตกต่างกันแน่นอน กลุ่มที่ หนึ่ง สายรีบ ก็ควรจะมีข้อความให้เขาอะค่ะ เข้าไปใน message ของเขาเลยว่า แปดโมงเช้า สั่งล่วงหน้ารับหน้าอาคารภายใน ห้า นาที คุณรีบเข้าไปในออฟฟิศได้เลย ไม่ต้องรอคิวใคร สายสุขภาพ ข้อเสนอจะต้องเป็นแลก ห้า คะแนนที่สะสมมา กับเมนูนมจาก plant based โดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่ม ส่วนสายให้รางวัล สายนี้ต้องการ feeling แบบว่ามี message สวยๆ มีมุมสวยๆ ก็คงต้องเป็น mini set กาแฟบวกขนมพร้อมมุม Wi-Fi ส่วนตัว เรามาถึงตัว E สุดท้ายของคำว่า care นะคะ ตัวนี้สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ คำว่า empowering experience แปลว่าเราต้อง promise right แล้วก็ enable more ทุกที่ที่ลูกค้าเจอแบรนด์นะคะ คือตัวเชื่อม connection ตั้งแต่โฆษณา เว็บไซต์ แอป และบริการหลังการขาย ไปจนถึงการรับรู้จากคนรอบตัวด้วย แต่ละ Touch Point ต้องสามารถสะท้อนประสบการณ์เดียวกัน เพื่อสร้างความมั่นใจและความน่าเชื่อถือของแบรนด์ บางครั้งนะคะ การเพิ่มศักยภาพให้ลูกค้าได้มีส่วนร่วมเล็ก ๆ น้อย ๆ กับการใช้สินค้าหรือบริการของเราเนี่ยค่ะ จะเพิ่มคุณค่าให้กับผลลัพธ์มากขึ้น เวลาที่เรามีส่วนร่วมส่วนสร้างอะไรพวกนี้ค่ะ เราจะรู้สึกไหมคะว่าเราจะรักและให้คุณค่าสูงกว่า ดังนั้นการออกแบบเส้นทางประสบการณ์ให้ลูกค้ามีส่วนร่วมแบบพอดี ที่เขารู้สึกได้ จะช่วยเพิ่มความผูกพันกับแบรนด์ นอกจากนี้การเพิ่มความรู้สึกที่มีคุณค่าให้ตัวเองกับลูกค้าเนี่ยแบรนด์ก็ต้องช่วยลดการตัดสินใจที่ลูกค้าไม่อยากตัดสินใจด้วยนะคะ การมีตัวเลือกเยอะเกินไป การให้ข้อมูลมากเกินไป ยากเกินไป อาจทำให้ท้ายสุดแล้วลูกค้าไม่ตัดสินใจเลือกเราเลยก็ได้ เพราะลูกค้าไม่มีใครอยากรู้สึกว่าตัวเองไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ นอกจากการสร้าง Brand Connection ตรงกันข้าม Brand Connection คือคำว่า disconnect เลยค่ะ ความไม่สอดคล้อง เช่น โฆษณาพูดอย่างหนึ่งประสบการณ์จริงอีกอย่างหนึ่งไม่ตรงปกเลย การสื่อสารที่ทำให้รู้สึกลูกค้าไม่มีตัวตนในแบรนด์พวกนี้ก็ไม่ควรนะคะ แบรนด์ต้องให้เห็นศักยภาพในความเป็นคนบุคคล micro segment กับลูกค้า ความยุ่งยากในการตัดสินใจเนี่ยต้อง remove ออกไป Brand Connection นะคะคือการสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและยั่งยืนกับลูกค้า คำว่า care หรือ C A R E ไม่ใช่แค่สโลแกนหรือคำย่อเก๋ๆนะคะ แต่คือเทคนิคคือกลยุทธ์ที่จะสร้างตัวเชื่อมระหว่างเรากับลูกค้า สร้างความไว้วางใจที่มีตัวตน จนลูกค้าเห็นตัวเองในแบรนด์นะคะ ไม่ใช่เห็นแบรนด์นะคะ ต้องเห็นตัวเองในแบรนด์ ในโลกธุรกิจนี้ค่ะ ความมี Brand Connection อย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอ การสร้างความผูกพันอย่างเดียวคงไม่พอ เราคงต้องพร้อมรับมือกับทุกความเปลี่ยนแปลงและวิกฤต ในตอนถัดไปเราจะมาต่อกันด้วยค่ะว่าการสร้างแบรนด์ resilience การทำให้แบรนด์แกร่ง และยืนหยัดได้ทุกสถานการณ์นั้นเป็นอย่างไร สามารถติดตามข้อมูลดีๆ แบบนี้และหลักสูตรเพิ่มเติมได้ที่สมาคมการตลาดแห่งประเทศไทย และห้องเรียนผู้ประกอบการค่ะ